อืมเห็ดแครอทอันนี้แก่แล้วนะคะ วันนี้มาถ่ายรูปเฉยๆ
อันนั้นอ่อนอยู่อันนั้นแก่
แครอท
แก่หมดแล้ว
โอ
แครอทนี่
้
บานแฉลงแข็งเลยแม่น้ำทิพย์เลย
โหอันนี้สวยอ่ะ
สวยใช่ไหมถ่ายเลย
แก่แล้วแล้วก็ท่าก็กินไปแล้ว
อ่า ใช่ไหมให้ทากินไป
ใช่ เอา
ได้ เห็ดไทย
ต้องไปหาเย็บปูนะโอ้ยบอกไม่ให้เก็บไม่กิน
ไอไอฝั่งนี้ต้นเล็กอะพี่ แต่ว่าฝั่งนู้นต้นใหญ่
อันนี้อย่าเก็บนะจ๊ะ กินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ วันนี้มา
สามแยกเก็บเห็ดนี่
วันนี้มากับน้องกุ้งนะคะ
สามแยกเก็บเห็ด
ครู ครูครูสอนเก็บเห็ดวันนี้มากับคุณครูเลยค่ะ เราจะไปป่าใหญ่กันนะคะ วันนี้ ตามมาค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวเห็ด เดี๋ยวพวกจะเก็บ คนอื่นจะเก็บไปหมดมาแล้ว มาจ้า
ขอเดินดูตรงป่านี้หน่อยนึงเพราะว่ามันเคยอยู่เนี่ยเราเคยก็จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวจะเรียกครูกุ้งละ
มันเคยมีอะจะเดินลงไปไหม
ไหนๆก็มาแล้ว
ทิปเดินลงมาไหมเพราะมันเคยมีไง
ตรงนู้นลงง่ายไหมนะ
มันเคยมีดอกทรายทิ้งอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
ครูกุ้งสอนเก็บเห็ด
เหรอ ครูกุ้ง
ไม่ไม่ต้องกลัวที่เนี่ยนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นแทบจะไม่มีงู
โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีใช่ไหมคะ
เอา ตาย สามสิบเปอร์เซ็นนี่คือมีงูดินไง
อ๋อ งูดิน
แต่งูดินไง
พี่พี่เคยเจอแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
ไปกันนะลิน
แต่มันเป็นงูดินตัวดำ
พี่เคยเจอแล้ว
แล้วมันกัดไหมล่ะ
อืม
ๆ มันก็ไม่รู้สิว่ากัดไม่กัดน้องเดินหนีแล้วเจองูอ่ะ
แล้วมันมีพิษไหม
อุ้ยนุ่นเจอแล้วอะน้องเห็ด
มันไม่มีพิษ
ฮะ
อะ
แต่ว่าเราเจอ พอเราเจอเราก็วิ่งหนีละ
เห็ด เห็ดอะไรอ่ะ
ปลาลาดละ
โอ้ my god น้ำทิพย์
เห็ดอะไรนี่
ขอคำนี้หน่อยคำนี้ล้านวิว
Oh my god
โอ้ my god แม่น้ำทิพย์ล้านวิว
เห็ดอะไรเนี่ย กินไม่ได้นะคะ
เอาล้านวิวนะ คลิปนี้ คลิปที่แล้วเป็นพันเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนนี่นี่อะไรนี่ดำนี่ได้เนี่ย
เนี่ย
ได้นะเนี่ย
ต้องต้องถามอาจารย์ อาจารย์อันนี้ได้ไหมคะ
ได้นะเนี่ย
ไม่ได้
อ๋อไม่ไม่ได้
เอาเหรอ มันเหมือนได้อ่ะ
ไม่ได้ อันนี้มันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนมะเห็ดมะนาว
เห็ด
คน
อ๋อ
มะนาว
เยอรมันเขาไม่แนะนำเขาไม่แนะนำกิน
อ
อ่
กัน
๋อ
าโอเค
แต่ไม่พิษใช่ไหม
ไม่พิษ แต่ว่าก็คือคนเยอรมันไม่นิยมกินเลย
อืม อ๋อ โอเค
วันนี้มาธนัสอะไรวะ
ทำเอ่อ
ทัศนศึกษาในป่าเห็ดอืม
ทัศนศึกษา วันนี้มาเรียนรู้นะคะ
จ้ะ
มาสูดอากาศออกซิเจนในปอด
มาสูดอากาศออกซิเจนเข้าปอดเยอะๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในการเก็บเห็ดกับอาจารย์กุ้งนะคะ
มาตอนที่ว่าเทสตรงเนี้ย มาตอนเห็ด
โอ้ my god
โอ้ my god เห็ดพิษ
เห็ดพิษนะคะ กินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้นะคะ
แต่สีสวยสุดยอด
ไม่ไปไหนสักทีเนี่ยดูดิ my god วันนี้เราก็มาชมแค่ความสวยงามของเห็ดนะคะ แต่ไม่ได้เก็บนะคะ เก็บไม่ได้กินไม่ได้นะคะ สวยดี
เห็นไหม
ไหน
เออเห็
เนี่ย ตัวเนี้ยกินไม่ได้
อ๋อ ที่เราเก็บเมื่อกี้ก็คือเห็ดอะไรนะ
อ่า
เห็ด
ชื่อ
เห็ดดำ
ดำขาขาเหลือง
เห็ดดำอ๋อ อันนี้มันตัวก๊อปปี้
นี่ก็เป็นก๊อปปี้
มันมันจะขาวใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชัดๆหน่อยเอาดอกนี้
อีกตัวหนึ่ง นะเห็นไหม มันจะออกขาวๆกินไม่ได้
อ๋อ ถ้าขาวห้ามเก็บเลยนะคะ เนี่ย
ออกขาวๆเหลืองๆห้ามเก็บห้ามกิน
ห้ามเก็บนะคะ ดอกนี้ มาผจญภัยเก็บเห็ด เอ่อ ทัศนศึกษาใช่ไหมแม่น้ำทิพย์
จ้ะ
กับคุณกับคุณครูกุ้งวันนี้
มาทัศนศึกษากับอาจารย์กุ้งนะคะ อาจารย์กุ้งค่ะนำทาง
นี่นี่มาโลนี่แก่แล้ว
นี่ อันนี้ก็มาโล้นะพี่กุ้งเอ่อพี่
แก่แล้ว
เข้าเข้าเข้า
มันเผาแล้ว
มันเข้ามาโลนี่
เออคนอีสานเฮาก็ว่า มันเผาแล้ว อันนั้นน่ะ
มันเฒ่าแล้วมันไม่ได้แล้ว
เออ เก็บก็ได้แล้วมันเอาไว้ให้ทากมันกิน
กระดอกกระเดี้ยแล้วใช่ไหม
มันไม่มีเห็ดอันอื่นอุ้ย
เดิน
เราจะ
พูดถึงไส้เดือนไส้เดือนก็ตัวเบลเลอร์เบล่าเลยมันงูเลยเห็นไหม
เอ้า
เราจะออกจากป่ากันแล้วค่ะคะ
อะไรพี่กุ้งเห็นหนูยังไม่เห็นเลย
นั่นไงเห็นไหมนั่นน่ะ นั่น
ไหน
อย่าไปดู
ไส้เดือนอุ้ยทำไม
ก็บอกว่าไส้เดือน
ทำไมตัวมันใหญ่
ไม่ก็น้ำทิพย์
โอ้ my god เห็ดไส้เดือนค่ะเพื่อนๆค่ะ
ดูดิขึ้นงามมากเลย
เห็ดไส้เดือนนะคะ
เขาไม่กินกันที่เยอรมันใช่ไหมกุ้ง
แต่ว่าขามันสวยมากเลยอะ
ใช่ค่ะ ที่เยอรมันเขาไม่กินกันแต่ประเทศอื่นเขาก็กินกันอยู่นะ
อืม
เนี่ย แต่ขามันสวยมากๆเลยนะคะ
อืมขาวสวยเลยเนี่ย
ใช่
ที่เยอรมันเขาไม่ให้เก็บกิน
อ๋อ เห็นในคลิปเขาเก็บกันนะ แต่เราไม่เก็บวันนี้เรามาถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม
โอ้เจอแล้วตายพี่หลงเหลือ
เกิดอะไรขึ้น ไหนไหน
มันยังหลงเหลืออยู่นี่
โอ้โหย
ใช่พี่หลงเหลือนะคะนี่
มันยังหลงเขาอยู่แต่มันแก่
แต่ว่า แต่ก็ถูกตัวทากแทะไปนะคะ
แต่ก็ยังกินได้อยู่
โอ้ย
แต่ก็ยังกินได้นะคะ เพราะว่าขาเขาสวยนี่ดอกแรกนะคะ
เสียดายท่าเมื่อกี้ เสียดายท่าเมื่อกี้จังเลยตอนที่น้องวิ่งมา
มาตามล่าหาไส้พี่เจอแล้วค่ะดอกแรกของวันนี้นะคะ
เสียดาย ดอก ดอกนี่โอ้ยนี่นี่ข้าง
อะเด็ดค่ะ คนไหน
อ่ะ
หลัง
อยากเด็ด
ฮะ
คนไหนจะถอน
เออพิน ชื่อ เพลอเพลอพินกินไม่ได้ เห็ดดำ
โอ้วันนี้ได้แต่เห็ดดำนะคะ
เยอะมาก
เยอะ
เจออีกแล้วเห็ดดำ
ถ้าเห็ดดำเยอะ
คือหน้าของเขาอะนะ
อืมหน้าของเขาเลยช่วงนี้ช่วง
ขาแดง
เห็ดขาแดงมันต้องกินอย่างเงี้ย
อะตัวเองทำดิไหนงับออกมาดูโอ้ยดูดิ
โอ้โห นี่แหละ
โอ้ยดูดิ
อืม
นี่กำลังอ้อๆเลยใช่ไหม
อืมแบบนี้แหละ
ใช่
ตะมุตะมิ
จะมุจะมีโอ้โหกำลังอ่อนๆเลยดูดิ เพิ่งเกิดนะเนี่ย
อืม
อืม
เพิ่งหลงมาเนี่ย
เนี่ย ถ้าได้แบบนี้นะ
เขาเรียกว่าลูกหลง
สุดยอด
ครูพูดหน่อยเห็ด
ชื่อ
เห็ด
ชื่อ
เป็นภาษาเยอรมันว่า
ล่มค่ะ
เห็ดล่ม
พาราซอน
เขาเรียกพาราโซล
พาราซอน อันนี้คือบะ
กำลังออกใหม่
กำลังบานใช่ไหมกำลังกินใช่ไหม
ตอนเนี้ย ใช่ ใช่
โอเค
มันก็ ถ้ามันบานอย่างเงี้ย คนยุโรปเขาก็จะเอาไปชุบแป้งทอดกินกัน เห็ดล่มอ่ะเขาก็จะตัดแต่ข้างบนแล้วก็ก็เอาไปชุบแป้งทอด
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาไม่นิยมกินขา
อืม
แล้วก็
อ๋อ กินแต่ไอ้นี่มัน
ใช่ แล้วก็คือบางคนเขาก็เอา ถ้าว่าเป็นคนไทยเขาก็จะไปย่างแล้วก็มาซุป
อ๋อ จ้ะ
มาซุปกันหรือไม่เขาก็เอาไปย่างแล้วก็มาตำเป็นตำน้ำพริกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
อื มจ้ะ สวยงามมากขอบคุณนะคะ คุณครู
อยู่อะเขาก็จะกินกัน แต่ถ้าว่าเวลานั้นอะผ่าออกมานะ
อืม
เดี๋ยวผ่าออกมาเห็นไหม
โอ
ตรงเนี้ย้
ย
ไอตัวใสๆเนี่ยเขาจะเอาไปครีมทำครีมนะครีมทาหน้า
เป็นเซรั่มเลยนะ โอ้ยดูสิเป็นเซรั่มเลยดูดิ
โอ้เนี่ย เนี่ยเขาจะเอาไปทำครีมทา
อืม
แล้ว
หน้า
แล้ว
เขาจะลอกออกมาแล้วเอาไปทำครีม
อือฮึเออ
แล้วคุณครูนี่เคยทายัง
ทาหน้า
มันเหมือนลูกตา
ยังไม่เคยทำแต่ว่าจะทำอยากจะทำหลายที่อยู่แต่ว่า
มันเหมือนลูกตาเลยนะคะเนี่ย
อืม
นั่น แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะลอกเอาตรงเนี้ยเมือกเมือกๆเนี่ยไปทำ
อืม จ้ะ
อ๋อ
ครีมทาหน้ากัน
เอาไปทำครีมทาหน้า
แล้ว
ใช่
โอ้ทำครีมนะคะเนี่ยค่ะ
ชื่อ ชื่อล่ะจ๊ะ
ใช่
ชื่อว่า
เอาไปทำครีมทาหน้า
จำชื่อเยอรมันมันไม่ได้
อืม
อืม แต่ว่าเขาว่าดีกันใช่ไหม
แปลกเนาะ
ใช่
หน้าใส มันเหมือนเซรั่ม
นี่ค่ะ
เขา
เห็ด
เห็ด
ว่าดีใช่
เลยนะ
เห็ดตัวนี้ชื่ออะไรคะ
จำชื่อมันไม่ได้เพราะ
อ๋อจำไอ้นะ
แล้วเราก็ได้แต่ได้เห็ดมานะคะเนี่ย
อันนี้กินกับอะไรก็ได้
ขออนุญาตเอาตัวอย่างของบ้านที่ตั้งเอ่อที่ทำ Kick Shot แล้วก็มี Super Thanks เข้าไปปรากฏ
อร่อยมาก